เปิดหน้าล่าสุดเอ็ม บุษราคัม หลังจากทำจมูกหน้ามาผ่าตัดสวยฉ่ำทำเอาชีวิตเปลี่ยนไปเลย หน้าล่าสุดเอ็ม บุษราคัมหลังจากทำจมูกทำหน้าผ่าตัดและสวยฉ่ำและทำชีวิตเปลี่ยนชีวิตใหม่เลยล่ะค่ะจะทำจมูกตั้ง2รอบแล้วแต่ก็ยังสวยเป๊ะแถมก็ยังสวยฉ่ำวาวอีกกว่าเดิมอีกสำหรับเอ็ม บุษราคัมวงคำเหล่านั่นเองหลังจากที่ทราบกันดีว่าเธอนั้นก็ไม่ว่าจะมาในที่สุดก็ได้ไหมแต่งตัวและไลฟ์สไตล์อะไรก็สวยเป๊ะมากเลยจริงๆค่ะล่าสุดเธอก็แต่งตัวเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมและสวยทั้งชุดเดรสสีขาวราวกับเจ้าสาวเลยทีเดียวออร่าแม่ตั้งแต่พุ่งไกลมากๆแล้วนักเลยค่ะแต่ใครเห็นแล้วก็ต้องว้าวเลยทีเดียวโดยคุณแม่ได้โพสต์ชมผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าพร้อมกับแคปชั่นว่าและก็พร้อมกับบอกว่าจมูกแทบหน้าผ่านไปทำอะไรมากันในรอบ8 เดือนแล้วหน้าใหม่ก็ครั้งนี้ก็สวยฉ่ำวาวจนแม่เองก็ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนซีรีส์ชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะคะทำเอาคนบันเทิงแฟนคลับต่างก็กดไลค์และก็คอมเมนต์กันชื่นชอบกันสนั่น IG เลยทีเดียวค่ะ